ครับผมปิดท้ายช่วงนี้ครับด้วยข่าวดราม่าของแบมแบมกันหน่อยนะไม่รู้เป็นเรื่องดราม่าขึ้นมาได้ไงครับหลังจากที่แบมแบมเนี่ยเขาโพสต์รูปตอนที่สมัยไปเที่ยวที่รัสเซียนะฮะก็มีแฟนๆเข้ามาบอกว่าตอนนี้เนี่ยรัสเซียกับยูเครนก็มีการทำสงครามกันอยู่เป็นการลงรูปแบบนี้เหมือนการสนับสนุนรัสเซียหรือเปล่าแล้วแบมแบมครับก็ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วครับ
อืมยังไง ครับ
กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเหมือนกันครับนักร้องหนุ่มแบมแบมกันต์พิมุกนะฮะสมาชิกชาวไทยของบอยแบนด์วง ก็อตเซเว่น ครับโพสต์ภาพอินสตาแกรมเป็นภาพบันทึกความทรงจำครั้งที่ไปเที่ยวที่ประเทศรัสเซียครับโดยเป็นภาพของเขาเนี่ยถ่ายรูปในสถานที่ต่างๆรวมทั้งภาพกับสมาชิกวง ก็อตเซเว่น ด้วยอย่างไรก็ตามครับมีชาวเน็ตบางคนเข้าไปโจมตีในความไม่เหมาะสมและก็เรียกร้องให้แบมแบมออกมาขอโทษแม้ว่าจะมีแฟนคลับและชาวเน็ตจำนวนมากแย้งว่าการโพสต์ภาพเก่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดครับ ทางด้านแบมแบมครับได้ตอบกลับกระแสดังกล่าวด้วยการโพสต์ข้อความทาง Twitter ว่าถ้าผมได้ทำให้พวกคุณบางคนไม่พอใจผมขอโทษด้วยนะครับแต่พวกคุณควรรู้ไว้โพสต์นั้นเป็นภาพจากหลายประเทศและพวกคุณมาโจมตีผมเหมือนเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรอตอนนี้ผมไม่สามารถแม้กระทั่งจะคิดถึงความทรงจำของผมได้แล้วขอบคุณครับ หลังจากข้อความดังกล่าวครับเหล่าอากาเซ่แล้วก็ชาวเน็ตจำนวนมากนะฮะทั้งไทยและต่างประเทศก็เข้าไปให้กำลังใจแบมแบมว่าเขาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโพสต์ภาพและผู้ที่ตอบว่าแบมแบมควรจะแยกแยะว่าการโพสต์ภาพความทรงจำเก่าๆไม่ได้หมายความว่าเขาเนี่ยเข้าข้างการทำสงครามหรือว่านำไปโยงประเด็นอื่นๆนะครับก็เลยเกิด แฮชแท็ก we love you Bam Bam เพื่อส่งกำลังใจให้กับแบมแบมโดยมียอดทวิตมากกว่า สองแสนสองหมื่น ครั้งแล้วครับ นะก็เป็นการโพสต์ภาพเก่านะฮะแล้วก็มีแฟนๆใช่เขาไปหลายประเทศ
อ๋อก็มีหลายประเทศนึกว่ามีประเทศเดียวถ้าเกิดหลายๆประเทศมันก็น่าจะ ไม่ได้ตั้งใจสื่ออะไรอยู่แล้ว
เหมือน เหมือนคล้ายๆจะเป็นรูปฟิล์มมั้งที่เก็บไว้แล้วก็อาจจะเพิ่งไปล้างมาก็เลยอาจอยากจะลงหรือว่าอ่ะยังไงก็
ครับ
นะไม่ได้มีเจตนาไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบไปสนับสนุนสงครามอยู่แล้วนะครับ
ไม่น่ามีอะไรผมว่า อืม